สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนรหัส Gmail นั่นเองนะครับ วิธีการทำก็ง่ายมาก ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Gmail ของเราครับปึ๊บ หลังจากนั้นก็ไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองด้านบนขวามือฮะ แตะเข้าไปปึ๊บ ในส่วนนี้ ถ้าคุณผู้ชมมีแค่ Gmail เดียวก็สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนได้นะโดยก็แตะเข้าไปแตะที่จัดการบัญชี Google แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีหลายบัญชีนะครับ ต้องการที่จะเลือกบัญชีที่จะเปลี่ยนรหัสใหม่ในส่วนนี้นะครับสำหรับผมเนี่ยเห็นไหมผมจะมีหลายบัญชี ผมขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนรหัสบัญชีนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยตรงนี้อันเนี้ยผมก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่านะครับพอแตะเข้ามาปุ๊บในส่วนของโลโก้หรือว่ารูปโปรไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราก็ทำการนะครับแตะเข้าไปในส่วนนี้เลยนะครับก็คือก็คือ Gmail ที่เราเลือกเมื่อสักครู่เนี่ยครับเราก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ โอเคนะครับเมื่อเด้งมาหน้านี้แล้วเราก็ทำการตรวจสอบว่าเป็น Gmail ที่เราต้องการเปลี่ยนรหัสจริงๆหรือเปล่าเมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปที่จัดการบัญชี Google ได้เลยครับ ปึ๊บ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับแถบบริเวณนี้ให้คุณให้คุณผู้ชม ปัดไปทางซ้ายครับนี่ แล้วมาเจอในส่วนของความปลอดภัยตรงนี้เราก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นครับ จนมาถึงตรงนี้ครับการลงชื่อเข้าใช้ Google รหัสผ่านแล้วก็แตะเข้าไปครับ ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชม ป้อนรหัสผ่านปัจจุบันที่ใช้อยู่นั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ กดคำว่าถัดไปครับปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับเราก็ทำการใส่รหัสผ่านใหม่เลยนะครับสำหรับวิธีการใส่รหัสผ่านใหม่นั้นนะครับให้คุณผู้ชมใส่ตัวหนังสือใส่ตัวเลขรวมไปถึงใส่สัญลักษณ์ต่างๆปนกันไปด้วยนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจะ ติ๊กตรงนี้ครับเพื่อให้เห็นว่าผมใส่รหัสแบบไหนนะครับติ๊กไปที่รูปดวงตาปุ๊บ อ่าครับวิธีก็คือแตะไปที่รหัสผ่านใหม่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะกรอกรหัสผ่านนะครับอย่างเช่นคำว่าเน นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ N แล้วก็ตัวเล็กครับสระ A เอ้ยไม่ใช่สระ A ตัว A ตัว E นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ สาม ศูนย์ แปด สอง ต่อไปก็จะตามด้วย ตัวสัญลักษณ์ต่างๆอย่างเช่น นะครับ S string นะครับหรือว่าตัวดอลลาร์ ตามด้วย ตัวเครื่องหมายตกใจ ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือถ้าเราใส่แบบง่ายๆนะครับ ในส่วนของ Gmail จะไม่รับรหัสผ่านใหม่ มันก็จะมีการฟ้องเราว่ารหัสของคุณนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ เราจะต้องทำการกรอกใหม่นั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆคือกรอกประมาณประมาณนี้นะครับนะก็ประมาณเนี้ยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ พอเราใส่รหัสใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการยืนยัน นะครับ รหัสใหม่อีกครั้งโดยใส่รหัสใหม่ตัวเดิมนั่นเองนะครับ ตัวเดียวกับตัวนี้ครับผม ตัวตัวเดียวกันนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณผู้ชม นี่ครับ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ทีนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยทาง Gmail ก็จะส่งข้อความมาให้เรานั่นเอง ให้คุณผู้ชม นะครับ ปัดลงมานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทาง Gmail หรือว่า Google ก็จะแจ้งว่าเนี่ยการแจ้งเตือนความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะ อัปเดตบัญชี Google แล้วนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนั่นเองนะครับอ่าเราก็แตะเข้าไปก็ได้นะครับผมในส่วนนี้ปุ๊บ อ่าเปิดด้วย Google ปุ๊บ นี่ครับทาง Google นะครับก็จะแจ้งเราว่านะฮะรหัสผ่านบัญชี Google ของคุณมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีการเปลี่ยนรหัส Gmail นะครับ แบบง่ายๆนะครับผมฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ